ผู้ชายที่พวกโลกส่วนตัวสูงบ้างานนะครับใช้ชีวิตเป็นบล็อกบล็อกเป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยมีความไอโรแมนติกหรืออะไรแบบนี้นะฮะเป็นผู้ชายประเภทหนึ่งที่เขาเรียกว่า beta male มีความเป็น introvert สูงด้วย จริงๆ คือผู้ชายดีๆนะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือไม่เจ้าชู้นะครับแต่ด้วยพอไม่เจ้าชู้ปุ๊บก็จีบสาวไม่เป็น พอจีบสาวไม่เป็นเวลาอยู่กับเราเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเสน่ห์แต่พวกนี้ทำงานทำการสัญญาอะไรไว้โอเค แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลามาความรักสักเท่าไหร่ก็วนๆงุกๆมีเป้าหมายชีวิตของตัวเอง แต่ก็ไม่ได้ไปก็ลอกกติกอะไรกับใครที่ไหน คนประเภทนี้ถ้าเกิดว่าบิ้วขึ้นมาได้นะโอ้เป็นคนที่ใช่เลยสำหรับเราอยู่แล้วไม่ต้อง paranoid เพราะว่าเป็นคนที่พูดอะไรแล้วก็ทำแบบนั้นนะดังนั้นสิ่งถ้าคุณจะจีบคนประเภทนี้อย่าใจร้อนอย่างแรกอย่างที่สองเราตกลงเราเป็นอะไรกันนะถ้าคุณรักจริงคุณต้องเข้ามามันไม่เข้าหรอกนะครับมันก็เดินทำงานงงๆของมันไป เราต้องใช้วิธีเขาเรียกว่าแฮกเข้าไปในชีวิตเขา โดยที่เขาไม่รู้ตัวเหมือนพวกมัลแวร์ไวรัสเราเข้าคอมเราไม่รู้ตัวถูกไหมเสร็จแล้วมันจะสามารถเข้าไปเปลี่ยนโปรแกรมอะไรของเราใหม่หรือดูอะไรใหม่ได้นะฮะตามนี้ต้องใช้แบบนี้ครับเขาเรียกว่าโปรยเสน่ห์แบบซอฟต์พาวเวอร์ โดยที่อีกฝั่งไม่ได้รู้ตัวอะไรเลย ว่าเราเข้าไปในชีวิตแล้วถูกโปรยเสน่ห์แล้วรู้ตัวอีกทีอินไปแล้วรักไปแล้ว อันนี้ต้องค่อยๆทำนะครับ way แบบนี้ อยากทำเป็นไปเรียนคอร์สชื่อ Beta Male Master เพิ่งออกใหม่ๆนะครับ8คลาส 8 ชั่วโมงจะเปิดโลกคุณแล้วคุณเจอคนแบบนี้ตำราเดียวที่ใช้ได้คือ Beta Male แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าอ๋อผู้ชายดีๆ นี่มันบิวขึ้นมาได้ด้วยมือของคุณเอง